อันนี้เดี๋ยวโทรคุยเรื่องราคากับพี่เขานะครับผมแต่ว่าคุยกันคร่าวๆไปแล้วนะครับผมผมดูในข้อความแล้วมีโอกาสแท้สูงนะครับผมจะให้ส่งมานะครับนี่นี่นี่ ทองน่าจะเกือบสองหมื่นเลยนะครับองค์นี้ เดี๋ยวยังไง ทำการโอนเงินนะครับนี่เป็นผ้าแท้นะครับผมเป็นผ้าแท้ อ่าอ่ะโอเคครับนี่ก็เป็นผลงานนะครับผมที่อ่าเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับส่งมาจากทางบ้านนะครับผม โอเคสวัสดีครับผมไอ อมูเลท Official นะครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมี เอฟ ซี นะครับส่งพระมานะครับผมจากทางบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันวันนี้นะครับผมเป็น อี พี พิเศษนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้พระอะไรกันบ้างนะครับ กล่องที่สามนะครับกล่องที่สามนี่มาจากคุณเศรษฐสิทธิ์นะครับส่งมาจากอุดร อ่ามา มาดูกัน ขอให้แท้ แต่ส่วนมากนะครับผมผมดูคร่าวๆแล้ว ถ่ายรูปชัดๆมาทางข้อความแล้ว ผมดูในข้อความแล้วมีโอกาสแท้สูงนะครับผมจะให้ส่งมานะครับ นะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาทั้งคนส่งนะครับผมอ๋อองค์นี้มีบัตรด้วยเนี่ย องค์นี้มีบัตรเว็บ G ด้วยนะครับผม โอเค ในบัตรเป็นเจริญพรนะครับเรามาดูกัน โอเคเป็นเจริญพรบนนะครับ โอ้ ทองนี่หนามากนะครับทองผมผมว่าน่าจะเกือบสองหมื่นเลยนะครับเนี่ย นี่นี่นี่ ทองน่าจะเกือบสองหมื่นเลยนะครับองค์นี้ อืม โอเคมาดูกันหน่อย แท้ไหม แต่ดูแล้วมีบัตรด้วยพระดูใน รูปแล้ว มีโอกาสแท้ผมให้ส่งมานะครับองค์นี้ก็ เป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เจริญพรบนนะครับ องค์นี้นี่ทองรถถังเลยดีกว่า องค์นี้ทองรถถังเลยนะครับอ่ะโอเค นะครับผมคุณเศรษฐสิทธิ์ใช่ไหมเดี๋ยวรอรับตังค์นะครับองค์นี้นี่คุยราคากันไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมมากล่องที่สี่นะครับผม กล่องที่สี่มาจากคุณดนัยนะครับผมส่งมาจากจันทบุรี มาดูกัน มาดูกันนะครับ มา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  เป็นพระอะไรเอ่ย เป็นพระอะไร เป็นเหรียญ หนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งเจ็ดอ่าหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อคูณ เป็นเหรียญหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้เป็นบล็อกห้าแตกวงเดือนนะครับพี่เดือนในนะครับก็คุยราคากันไว้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวยังไงทำการโอนเงินนะครับนี่เป็นผ้าแท้นะครับผมเป็นผ้าแท้ อ่า หนึ่งเจ็ดบล็อกห้าแตกวงเดือนนะครับ อ่า โอเค อ่ะโอเคครับนี่ก็เป็นผลงานนะครับผมที่อ่าเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับส่งมาจากทางบ้านนะครับผมก็วันนี้ได้เช่านะครับ ครับผมวันนี้เช่าพ่อปานเจริญพรบนหลวงพ่อคูณหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อคูณแล้วก็เหรียญเลื่อนธรรมรศักดิ์นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเป็นนอกสายก็ ก็มีอ่าหลวงพ่อศรีนะครับผมนะครับผมปกติก็ผมก็เล่นทุกสายนะครับแต่ว่าก็ จะยึดหลวงพ่อคูณนะครับเพราะว่าช่องนี้จะทำเป็นช่องหลวงพ่อคูณนะครับแต่ถ้าเกิดมีก็ส่งมาได้เลยนะครับ โอเคครับถ้าใครมีพระเครื่องนะครับผมที่ต้องการที่จะปล่อยให้ผมบูชานะครับ ผมยินดีนะครับถ้าอยู่ไกลก็ส่งรูปนะครับผมถ่ายชัดๆหน้าหลังนะครับ ส่งมาทางข้อความ ไลน์ได้เลยนะครับผมติดตามช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ช่องไอซ์ อมูเลท พระเครื่องนะครับผม ยังไงก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับผมถ้ามีพระเครื่องก็ยินดีรับเช่าตลอดเวลานะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ